โอ้น่ารักจังเลยนั่งรอแม่อ่ะกินข้าวลูก กินข้าว อ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ กินข้าว กินข้าวกินข้าว กินข้าวไปอ่ะ อันนี้แม่ให้โย่งลูก โย่งของโย่งอ่ะ โย่งกินซะ กินซะลูกกินซะ กินข้าวลูกเอ้ยใครอยากกินข้าวก็กินกินอาหารเม็ดลูกกินไปกินไปลูกไปดาวไปกินข้าวเดี๋ยวค่อยกินขนมไป กินข้าวลูก ตั้งกินอาหารเม็ดเยอะๆลูก ฝนตกหมดเลยลูกเอ้ย ขอยืมใช้สถานที่เขาตรงนี้ก่อนตรงนั้นแฉะขี้โคลนทั้งนั้นเลยมีแต่น้ำลูก วางของไม่ได้แล้วพวกหนูก็ไม่เหยียบน้ำ <laughs> ปีนซะขนาดนี้ อ่ะดาวอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะอ่ะดาวอ่ะ อ่ะดาวอ่ะ อ่ะ อ่ะพี่วัวลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะโยงอ่ะ โยงแม่ให้ อ่ะสามสีอ่ะสามสีอ่ะ อ่ะ แม่แดงคะ แม่แดงคะ อ่ะดาวลูกอ่ะ ลูกรักของแม่อ่ะ อ่ะลูกรักของแม่ลูก อ่ะโยงอ่ะ อ่ะลูกรักของแม่อีกอันหนึ่งอ่ะลูกรักโอ้ยน้ำตาลครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลครับผมอะเดยอะเดย <laughs> กินตรงไหนอ่ะมามามาให้มา ตรงนี้ดีกว่าแห้งๆลูกมาโป้มา โป้มา มาให้โบกินนะครับกินนะครับนอนกินให้มีความสุขนะครับเออกินซะลูกกินซะ กินเลยลูกกินเลยลูก สีหมาแก่ดีใจเจอแม่ลูกหมาโอ้แม่เอาอาหารมาให้กินค่ะมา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  มาลูกมา มาหนาวไหมลูกโถเอามามามาลูกมาเนี่ยเนี่ย น้ำเมื่อวานแม่มาเติมให้เต็มเต็มเลยนะ กินข้าวลูกมา กินข้าวนะคนละอันลูกเนี่ยอันนี้ของหนูมีขนมด้วย อันนี้ของหนูค่ะ กินนะคนละอันลูกกินซะกินซะลูกแม่ไปแล้วนะกินซะลูกเออลูกเออ ท้องปีสองตัวเล็กวันนี้แม่ทำไข่ตุ๋นมาให้กินด้วยนะนี่หุงข้าวหอมมะลินะไข่ตุ๋นอุ่นๆเลยเดี๋ยวนะแม่วันนี้แม่มีนี่ด้วย แม่เอาอาหารเม็ดมาเติมให้ยังไม่หมดหรอกแต่เอามาเติมไว้ก่อน นะ เออวันนี้แม่เอาอาหารเม็ดมาเติมให้สี่ถุงแล้วก็วันนี้มีขนมให้หนูกินแซลมอนแล้วก็มีอันนี้ เดี๋ยวกินข้าวนะลูก กินข้าว กินข้าวกินข้าวปีสองมากินข้าวมาลูกมา ปีสองเร็วมากินข้าวเร็วเนี่ยไข่ตุ๋นเมาคนให้ละไปกินเร็วๆกินข้าวเลย อ่ะ มันท้องลูก อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะให้แม่อ่ะให้แม่ให้แม่ อ่ะอ่ะน้องเล็กอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะแม่หมดยัง อ่ะน้องเล็กอ่ะ เอาให้แม่อ่ะ ผ้าเปียกหมดเลยลูก หลังคาน้ำรั่ว ผ้าเปียกหมด น้องเล็กอ่ะแม่ให้ คนท้อง คนท้องคนท้อง คนท้องอ่ะเอามาให้ <laughs> มีสอง น้องเล็กอ่ะ นี่ของตัวเล็ก นี่ของบีสอง อันนี้ของแม่ค่ะ ของคนท้องค่ะ <laughs> กินแล้วลูกกินซะ กินซะลูก อ่ะอันนี้ของน้องเล็ก อันนี้ของบีสองอันนี้ของแม่ค่ะ <laughs> อันนี้ของคนท้องค่ะอันนี้ของตัวเล็กอันนี้ของบีสอง อ่ะ แม่เทอาหารไว้แล้วนะลูกห้องสะอาดหมดละอ่า ห้องสะอาดหมดละคราวนี้เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ ของเล่นอยู่นี่นะ อ่ะ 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 เอาลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้สองอันอ่ะของบีสองสองอัน อ่ะของน้องเล็กสองอันแม่ไปแล้วลูกอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแม่ปิดพัดลมก่อนนะคะ ปิดพัดลมแล้วนะลูกอาหารเม็ดอยู่นี่นะกินซะลูก ใครมาส่งแม่คะ ไหนใครมาส่งแม่โอ้อ่ะอ่ะอ่ะให้พี่ณเดชน์ก่อน อ่ะให้น้องเตย อ่ะให้เศรษฐา อ่ะล้ออ่ะ อ่ะล้อแม่ให้ลูกไปไปไปนอนได้แล้วฝันดีค่ะ